วิ ทรงผม หน้าม้า <laughs> แถมหน้าสดด้วยใส่ฟิลเตอร์เร็วๆ filter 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 โอ้ลืมไอ้นี่เลยฟิลเตอร์ด่วนเลย เอาวันนี้เอาเป็นไดโนเสาร์แล้วกันฮ่า <laughs> ค่อยชั่วหน่อย ดูหน้าม้าผมดิ แฟนคลับจีนนะครับแฟนคลับชาวจีนหรือแฟนคลับต่างชาติผมไม่ชัวร์ว่าประเทศไหนแล้วกันเขาบอกว่า พี่คิมฉันอยากได้ทรงผมทรงเดิมไม่ทันแล้วฮะวันนี้ไปเวิร์กช็อปมาด้วยแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดครับ โดนผู้กำกับบอกว่า ทำไม ถึงตัดผมทำไมถึงตัดผม ผมจะยาวทันไหมจะยาวทันถ่ายไหม <laughs> ขอประทานอภัยฮะ ผมไม่ทันจริงๆครับผมก็นึกว่าผมจะไม่มีงานอีกเดือน2เดือนน่ะเนาะผมก็เลยแบบตัดเลยเอาความสบายตัวเองอะทำไงได้แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะตัดสั้นแบบนี้ไงคุณ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ยาวสระผมบ่อยๆแล้วกันนะอะไรประมาณนั้นนะครับอาบน้ำบ่อยๆแต่วันนี้ก็เหนื่อยใช้ได้เลยฮะแล้วก็ มา stream นะครับเพราะว่าคิดถึงทุกคนใจจะขาดแล้ว
สามพยางค์เว้ย
เฮ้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  อยากบอกว่า
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าที่นี่มันแคบ วนๆกันไปมีคนที่มันแซบเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าใครที่มันแสบ
เหนื่อยจังเลยอยากจะนอนหลับไปเลย
แคบถ้าจะใจ
แต่
ลองเข้ามาแลก
ทำอะไรไม่ได้ฮะ
ระวัง
จริงๆนะทรงเนี้ยมันทำผมตั้งได้อยู่นะนี่
หรือลำแข้ง
ได้อยู่นี่ผมตั้งเนี่ย
เธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
มันก็พอได้อยู่อะ
กูระวังอีโบ๊ะนะ ที่นี่มันแคบทำอะไรก็คิดให้ดีหน่อยอย่าให้เจอตัวเพราะถ้าเจอกูไม่มีปล่อยมากับเอ็มที
ข้าวยังอะฮะ กินไม่ค่อยลงอะ
ไม่มีกล่อยโตเป็นควายละก็ทำตัวให้ดีๆห่น่อย
นี่ นี่มีหวีด้วยนี มีหวีแล้วมีหวีแล้ว
คนที่พร้อมแลกถามหน่อยมีใครบ้างถ้ามึงอยากแหวกบอกเลยกูไม่ห้าม
หวีเป๋หน่อยไหมหวีเป๋
บอกเลยเขาไม่พามเหี้ยกูเนี่ยไม่พามเดี๋ยวการกระทำมันคงตอบไอ้พวกขี้เสือกเดี๋ยวสายตามันคงสอดกู
หวีเป๋
แต่ว่าควันมันลงปอดกูเอาสลักพยัญชนะมารวมกันแล้วลงจอดตามหาจนเจอไม่ว่ามึงอยู่ที่ใดเฮ้ยผมเปล่าผมไม่ได้ไปฆ่าใครเขายิงกระดาษมาให้ผมตั้ง5 ใบอ๋อไอสัตว์ไม่ได้จ่ายค่าไฟ
โอ้ยเพลงเดือดเกิน
เห็นเธอเต้นตั้งแต่บนโต๊ะละ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากูอันตินทีมกูระวังอีโบ๊ะนะ
เบ้เด้เบ้เด้เบ้เด้
อยากจะรู้วิธีลืมใครสัก
ร้องไห้จนตาบวมแล้ว
ต้องทำอย่างไร
ชื่อเพลง อ๋อไม่ใช่ Box Music นะฮะ
เก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไร
อะไรเล
เลย
ย
และลบทุกรูปที่มีเธอความทรงจำในวันนั้น ลบมันไปทุก
ลบมันไปทุกอย่างอยากร้องคาราโอเกะเกรียนๆอ่ะ
กันลบทุกอย่างที่
ขอร้องคาราโอเกะเพลงหนึ่งนะ
ออก
ขอเกรียนๆเหนื่อย
เคยเกิดขึ้น
เหนื่อยวิธีการระบายก็คือต้องร้องคาราโอเกะเกรียนๆแต่สุดท้าย
ยามเท่าไร
มันไม่มีทางเลือกใครสักคนนะหากว่าเรานั้นยังรัก
มันไม่มีทาง
Let's go Yo Second yeah ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้วยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยทางไปและคงตัดใจ ก่อนจะต้องนอนร้องไห้มากกว่านี้ เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อยากจะนับหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนาให้ผู้มาด้วยใจไม่จริงจัง แม้รู้ฉันไม่ดีพออยากจะขอบอกรักให้เธอฟัง แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะแบกหวัง แต่ใจก็สั่งให้รักไปใส่ใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเพื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ ไว้ฉันได้หรือเปล่า มีความหวังสักนิด แต่ในจิตแค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่ายอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ รักซ้ำฉันเศร้าคนเดียวได้แต่รอขอเธอช่วยเห็นใจ อยากไล่เขาไปไกลๆเธอคงมองใจฉันดีกว่านี้แค่เพียงเห็นเธอที่กันแต่มีฉันข้างกายแทบล้นปี เธอหลงเธอลาวกันดีแต่ว่าใจนี้ อย่าลืมว่ามีฉันอีกคน เศษใจและเหลือถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ ไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด แค่มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาจะยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ ฉันไปไหน ไม่รอดว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายเลย ฉันไม่กล้าลืม ไม่กล้าทิ้งรักไปเลยเพราะรู้ว่าใจคงเจ็บมากกว่านี้
Oh.
ใจและเหลือถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด แค่มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาจะยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ แม้ว่าเธอจะชอบเขาจะยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ เพลงนี้นะฮะขอมอบให้กับ คนที่ น้องที่เพิ่งมาทวิตบอกว่าหนูขอลาออกจากการเป็นโมกินะครับเพราะช่วงนี้หนูไม่ค่อยได้ตามพี่เลยและหนูก็แบบว่า ชอบไปติดตามผลงานเมนคนอื่นเยอะอยากจะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องติดตามก็ได้ครับ และจริงๆแล้วอะ มนุษย์เราสามารถมีเมนได้หลายคนนะครับ เมนไม่ใช่แฟนอยู่แล้ว มันมีหลายคนได้ครับไม่ผิดกฎไม่ผิดศีลธรรมครับ เข้าใจไหม นะหนูเข้าใจไหม แต่พี่ไม่ติดหรอกนะ เพราะว่า พี่ยังมีทุกคนอยู่เคียงข้างพี่ ไม่เศร้าเลยจริง เศร้าเลย <chuckles> แล้ววันนี้จะเล่นเกมรอดไหมเนี่ยถามหน่อย อยากเล่นเกมมากเมื่อวานไม่ได้เล่น เออ
ลบใครสักคนเธอยังเก็บไว้ใน
เมื่อวานไม่ได้เล่นนะ อยากเล่นจัดเลย
หมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
มีคนเดียวก็ไม่ผิดครับ เมนสามารถมีหลายคน
ไม่เคยลืมเธอได้ลงสักที
ศิลปินที่ชื่นชอบมีได้เป็นแสน เมนก็มีได้หลายคนครับ
ผ่าน จบไปแล้ว
ถึงเมนจะแปลว่าหลักอ้าว
ร้าย
ก็หลักหลายคนก็ได
ท้าย้ คนเราก็ลืมไม่ได้อยู่ดี
ใช่เปล่าล่ะ ขนาดบางคนเป็นแฟนคลับคู่จิ้นใช่ไหมยังมีเมนทั้งสองคนได้เลย
เธอ
เออ
จำในวัน
สบาย
ลบมันไปทุกข้อความที่เราได้พบกัน ลบทุกอย่างที่นึกออกที่มันเคย
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มีเวิร์กช็อปอีกรอบหนึ่ง
แม้พยายามเท่าไร
แต่สุดท้ายมันไม่มีทางรักใครสักคนแต่หากว่าเรา ยังรัก
มันไม่มี
ทางรักใครสักคนเธอยังเก็บรักไว้หัวใจ
ลบดวงดาวทุกดวง
มีเมนคนเดียวก็กินมันดู ไอ้นี่มันจริงนี่มันจริง ให้มันจริงเถอะตอนนี้ก็อาจจะจริงต่อไปจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยังไม่รู้จะทนได้นาน
เมนแปลว่าหลักแต่รักนะคือพี่คิมอันนี้
เข้าไปแล้วยังจะจำเขาทำไม การลืมมันยากไป
ถ้าคนไทยอ่ะมีพี่เป็นเมนคนเดียว
ที่ยังไม่อยากลืมมันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคน
มีหนูคนเดียวก็พอแล้ว มีทำไมเยอะแยะ แต่ถ้ามันจำเป็นก็ทำอะไรไม่ได้
การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
ขอท่าน่ารักสามเฮ้ยผมสายหล่อใครสายน่ารัก
ไม่มีทาง
ใครสายน่ารักเฮ้ย โบ๊ทเตะเตะเลยใครบอกผมน่ารักเตะทิ้งเลยโบ๊ท จัดให้พี่หน่อย อย่าบอกเลยว่า mod โบ๊ทผมอะ number one ผมบอกเลย
อยู่การลบไม่ได้
<laughs> พี่คิมห่างกับหนูตั้ง11ปีมุงแง อะไรคือมุงแง หายทั้งห้องเลยนะ <chuckles> อุ้ยขอบคุณนะค่าขนมจ้าคุณเอ๋ยนะครับผม เราลงหุ้นไว้กับพยาบาลดีอยู่นะได้ส่วนลดรักษาพยาบาลด้วยอุ๊ยเลิศ
ว่าใครเคยทำให้ใจฉัน
น้องมันชัดๆไม่เรียกเลยพี่ Kimmon
ลืมได้แล้ว
มุงแงคืออะไรฮะ
ทำให้เวลา
มุงแงคืออะไร
จะลืม
ช่วยอธิบาย
แล้ว
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ก่อ
ความทรงจำที่ผ่านมา
โอ้เธอขา ไม่รู้จริงเหรอว่าน่ารักแค่ไหน เอาเตะนอนอก่อนเลยเตะนอนอ
เสีย
เตะนอนอออกไปสงบสติอารมณ์บอส นี่บอกว่าไม่น่ารักจะมันน่ารักนั่นแหละ
เข้ามา
นี่อ้าวเนี่ย คุณแวนเดี๋ยวโดนเตะนะ เออ
พบความจริงว่า
<chuckles> มุงแงคือเสียงมุงแง อย่างเงี้ยเหรอ
ที่ผ่านมาทำ
อุ๊ยโมกิน่ารักจังเลยมุงแง อย่างเงี้ยเหรอ
ไป ฝังข้างในจิตใจ
มุงแง
ก้าวไปกับใครสักคน
ขนลุก
กลัวว่าใจต้องช้ำอีกครั้งรู้ตัวเอง
ขอบคุณคุณซาลาเปานะฮะ ส่ง star มาให้ตั้ง319 star ขอบคุณด้วยนะฮะคุณ KK Gallery ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมดูไปฟังกันว่าใคร on มั่ง
เจ็บจนไม่
วันนี้นะฮะเราจะถล่มแชทกันฮะแกล้งง่วง Kimmon ฮะ ตอนนี้มีไอคิว มีไอคิวมีก๊อตใช่ไหม มีเอยฮะเอยไหมเอยไหม มีคิมหันมีเอยเราเล่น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 ก๊อตเราเล่น
ยังคง
หมวยคิวนะเราเล่นคนพูดไม่เยอะก่อนเราเล่นเอยก่อน
ไม่ได้ดีขึ้นเลยจากวันนั้น
เดี๋ยว
นี้ความจริงเท่าไร
นี่เดี๋ยวผม
ใจก็ยิ่งบอบช้ำ
เอา stream ให้ เสร็จแล้วนะ
เท่านั้น
นี่คุณก๊อปประโยคนี้ไปก่อน
หนึ่งเดินเข้ามา ก็ได้พบความจริงว่าไม่เคยลืมที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าเธอไม่เคยจะจากไป
เออนี่ เราไปชมนี่ประโยคนี้ประโยคนี้ ประโยคนี้เห็นไหมน้องเอ๋ยทำไมน่ารักจังครับนะ
กลัวว่าใจต้องช้ำ
เออ
อีกครั้ง
เดี๋ยว
ตัวเองไม่เคยเดินออกมาจากภาพที่เธอจากไปไม่เคย
อันนั้นนะก๊อปยังเดี๋ยวผมจะปาลิงก์เอยแล้วบุกเลยนะ มา5 4ไปพิมพ์เลยนะไปพิมพ์แค่คนละอันพอนะคนละอันพอคนละอันพอ5 4 3 2ไป
เอาไว้ในใจเสมอ ไม่เคยบอก ใน ลึกๆ ใจ
<giggles>
<chuckles> ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ <chuckles> เออ <chuckles> ขอบคุณครับโอ้ได้ follow แล้วขอบคุณครับจะถึง500 follow แล้วขอบคุณมากทุกคนขอบคุณ มันเยอะแยะนะ <chuckles> ขอบคุณ follow ใหม่ทุกคนนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ10 bit ด้วยนะครับ พลอยฮะ ขอบคุณ1 bit ฮะคุณ อโลเวร่าขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
เออ
<chuckles> เออยังขอบคุณครับ สำหรับคำชม
ขอบคุณไม่พัก
ขอบคุณครับ <chuckles> เออ ว่าแต่ มันมาจากไหนนะครับเนี่ย
<laughs> อย่าไปบอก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 ว่ามาจากไหนอย่าไปบอกว่าจากไหน
ขอบคุณครับ
อ่ะต่อมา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 ช่องคิวช่องคิวช่องคิว เฮ้ยคิวแม่งไม่อยู่จอว่ะ โอ้ยคิวไม่อยู่จออะ โอ้ยคิวไม่อยู่จอเอาคิมหันก่อนแล้วกัน
ว่ารีบจริงๆรอบนี้
เก็บ
เพราะว่าเพื่อนๆมารอแล้วเต็มไปหมด สวัสดีครับสวัสดีน้องมาเล่สวัสดีสวัสดีพี่เบิร์ดด้วยคุณสำหรับ20 บิตนะครับสวัสดีน้องอิงด้วย
อ่ะ
ครับ
อ่ะอ่ะ เออ
มิมี่-100 บาท สวัสดีคะพี่คิมคิดถึงนะคะ
เฮ้ย
คืนนี้มีบอลน่ะบอล
ไอ ขนมไอ้นี่ขนมไอ้คิมมันชื่ออะไรนะบ้านแม่คิมอะลูกชุบอะไรนะลูกชุบ ลูกชุบยี่ห้ออะไรนะรู้ปะ อยากกินลูก ชุบจังเลย
มาทำทำไมไม่เข้าไปก่อน
ค่ะ
แป๊บเดียวครับ5 นาทีไม่ถึง
อร่อย
ก็เสร็จแล้ว
เหมือนพ่อค้าไหมคะ
ผมเพิ่งตื่นตอนประมาณ
นี่
ทุ่มหนึ่งครับแล้วก็เพิ่งจะกิน
อันนี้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  <chuckles> ก๊อปอันนี้ก๊อปอันนี้ก๊อปอันนี้อันนี้
นะครับ เกมอื่นนิดหน่อย
เดี๋ยวปังก้อนทองเดี๋ยวโดนเดี๋ยวปังก้อนทองโดนแน่นอนไม่ต้องห่วง <chuckles> ก๊อปยังก๊อปยังก๊อปยัง ก๊อปยังก๊อปยัง พร้อมนะพร้อมนะเดี๋ยวผมปาลิงก์แล้วไปเลยนะ นะ หนึ่ง
เขายังท้องอยู่เลยครับ
สอง สาม
เดียว
ไป ไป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  let's go
เดี๋ยวเขาอันนี้เดี๋ยวเขาก็เปิดไมค์มาเรียก
<chuckles> ทำไมนิ่งวะ ทำไมนิ่งยังวะ
คิดถึง
โอ้ยไหลไปหมดแล้วเนี่ย
ปัญญา
<chuckles>
อยากกินก็สั่งครับผมไม่ต้องมาต้อผมครับ
เฮ้ยไม่ต้องมาตอบผมครับ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ คุณบ๊อบบี้ขอบคุณครับอยากกินก็สั่งครับผมไปที่เพจแม่ผมเลยฮะไม่
<chuckles>
ต้องเอ่ยถึงพ่อค้าครับ
<chuckles>
เออ
<chuckles>
สวัสดีทุกคนนะครับ
เอ้าไอเอยมาเล่นกับเขาด้วยเฉยเลยว่ะ
อะไรเนี่ย โอ้
<chuckles>
ตาลายไปหมดแล้ว คุณขา ตาลายหมดแล้วค่ะ สั่งได้ครับแต่ตอนนี้หมดนะฮะเราสักครู่นะครับ
<laughs>
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยฮะ
<chuckles> เดี๋ยวแป๊บไปดูคิวก่อนแป๊บไปดูคิวออกมายังวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เบา
เฮ้ยเดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
นี่ขอบคุณครับขอบคุณจากคุณพลอย
โอ้โหไอคิวมันไอคิวต้องเล่นไอคิวก๊อตเอาไว้สุดท้าย
คะอร่อยหลวงพ่อพัด
เอาไว้สุดท้ายเอาคิวไอคิวไอคิวไอคิว
คะ
ผมอร่อยกว่าลูกชุบครับ
นี่ผมว่าอะไรกับลูกชุบอ่ะ
ขอบคุณ subscribe คุณสุริยาด้วย
เออ
กับการซับ
มาน้องชายผมนี่เปิดกล้องกันด้วยเปิดกล้องกันด้วย เฮ้ยปิดกล้องไหมวะ
แกงน้อนโน
เปิด
ปิดกล้องก่อน
กล้อง
เปิด
หน่อยค่ะ
เล่นมาเลย
คนหล่อ จริงๆถ้าผอมเนี่ย หล่อกว่า พี่ชายน้องอีกนะเนี่ย อืม FC เลยค่ะนี่ นี่นี่ นี่ <chuckles> อันนี้ก็ <chuckles> เฮ้ยไม่เอาแกล้งน้องชายต้องเล่นหนักๆน้องชายต้องโดนหนักๆต้องให้มันหนักๆนี่อันนี้เดี๋ยวผมก๊อปคิวนะผมก๊อปคิวนะผมก๊อปลิงก์คิวให้ โอเค5 4 3 2 Let's go ไป อ่านแชทหรือเปล่าไอเนี่ย เออมีเสียง follow มันต้องได้ยินดิ มีเสียง follow มันต้องได้ยิน เออ เฮ้ยผมว่าพิมพ์กันอีกรอบอ่ะมันไม่เห็นว่ะ ไอเวรนี่ไม่เคยอ่านแชทเลย
อะไรกันครับเนี่ย
<chuckles> กันครับเนี่ยแล้ววะ
เรียบร้อย ทำอะไรผมเนี่ย
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอย่านิ่งดิโหกล้องก็ไม่เปิดอ่ะ
Kimmon ทำอะไรผมเนี่ย ปิดไมค์อยู่อีก
<laughs>
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มันนิ่งไงคิวอะ
อะไรกันเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว
กล้องมันก็ไม่เปิด
หล่อกว่าพี่ชายอีกนะเนี่ย FC เลยค่ะ เปิดกล้องหน่อยค่ะคนหล่อ อันนี้มาโถมผมอะไรกันเนี่ย
เปิดยังอ่ะ
นะ
<chuckles>
ผมต้องเข้าไปดูละ
เออไปหนีนี่นี่นี่เขาดูหนีเลยเขาดูหนีเลย เออ
Battle Royale นะฮะเตรียมตัว
มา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  ปัง
Battle Royale
Battle Royale เหรอ เออ
มาแล้วครับผมมาแล้วฮะ
วัน
เครื่องบินลำแรกของก็มาแล้วครับผม
ก่อนกินปังก้อน
มาแล้วผมคนลงคนแรกเป็นน้องคุณอะไรนะครับผม
ทอง ท้องเสีย
เดี๋ยวก็ลงตรงกลางนะครับผม
ไป 3 วันเลยค่ะ
เอาละเอาละ โอเค
มีวิธี
ไม่ทันนะครับผมตอนนี้
รักษาไหมคะ
เดี๋ยวก็ตีทางด้านซ้ายตีโบ๊ทก่อนเลย โหเลือดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลือดเหลือครึ่งเดียวแล้ว
พี่ก๊อต
อะไรเนี่ย
วันก่อนกินปังก้อน
อะไรครับเนี่ยปังก้อนทองลงมาแล้วฮะปังก้อนทองนะครับผมสำหรับใครที่กินปังก้อนทองจะได้รับเลือดเพิ่มนะฮะ
เฮ้ยกินปังก้อนทองได้รับเลือดเพิ่มเหรอเดี๋ยวรู้เลย
ปังก้อนทองร่วงลงมาอีกแล้วนะครับปังก้อนทองเรื่องร่วงลงมาอีกแล้วครับผม
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยไปเร็วๆเลย
เอาละเอาละมาแล้ว
<chuckles>
เอาละครับผมมาแล้วนะมาแล้วครับผม ใครตอนนี้ใครเลือดเยอะสุดปังก้อนทองลงมาสองก้อนติดนะครับผม
ปังก้อนทองเหรอปังก้อนทองเหรอเดี๋ยวรู้เลยปังก้อนทองอ่ะ
กินหนึ่งก้อนออกสี่ก้อนนะฮะโอ้โห
ไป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 
เอามากันแล้วเหรอฮะ ผมเตรียมเอาวันนี้กินปังก้อนทองท้องเสียเอาจัดไปฮะ จัดไปเลยครับผมผมเอาคืนนะครับผม นี่ครับผมอันนี้คือปัง <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะฮะ
ไอ้ก้อนมันรู้แล้วเหรอ
สวัสดี follow ใหม่ด้วยนะครับผมทุกคนนะขอบคุณนะครับผมกินปังก้อนทองท้องเสียไป 3 วันบางคน4
เฮ้ยมันเปิดบัฟโฟด้วย โอ้โหมีคนไป spoil อ่ะ
วันนะฮะ
มันมีคน spoil แน่
บัฟโฟถึง นั้นได้รู้ ถึงกิน ว่าเจ้าชู้
ๆคุณรู้ทันน่ะ
เธออยู่ตรงนี้
คุณรู้อ่ะผมรู้เลยคุณรู้ใช่ไหม
บัฟโฟมีคนมาบอกผม
โอ้โหไม่มันเลยงั้นใส่ก่อนดีกว่าเนี่ยโคตรเซ็งเลย
มีคนมาบอกผม
โอ้โหไม่มันเลยงั้นใส่ก่อนดีกว่า โอ้ย
มีคนมาบอกผมอะว่าเนี่ยเตรียมก็โดนแล้วเนี่ย
เนี่ย
ผมอะว่า
spoil เก่งเนี่ย
เนี่ยเตรียมก็โดนแล้วเนี่ย
spoil เก่งเนี่ยโอ้ย
ผมก็เลยเอาคืนผมเตรียมไว้ให้ฮะ
เอ้ย
ผมก็เลยเอาคืนผมเตรียมไว้ให้ฮะ
เอ้ยเอ้ยโดนคนแรกเอ้ยเหวอแดกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนคนแรกเอ้ยเหวอแดกเลย
ครับ
เดี๋ยวผมร้องให้ฟังได้ยังไง
ไอ้ ละ
เดี๋ยวผมร้องให้ฟังได้ยังไง
<chuckles>
คุณร้องไห้หนักมากมา
ผมต้องอีกรอบอ่ะ
ในที่สุดเอาคืนฮะ
ผมต้องไปอีกรอบต้องไปอีกรอบต้องไปอีกรอบคนนี้ต้อง2รอบ
บัฟโฟจะทำให้เธอได้หู
นี่ๆๆๆๆ เดี๋ยวดูเขาจะทำเขาจะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งขอเต้นขอเต้นขอเต้นเออขอเต้นท่าผีเสื้อหน่อยค่ะเนี่ยหน่อยได้ไหม
อะไรครับเนี่ย
ไปไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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 
โอ้โห แล้วข้อความแหมเลือกข้อความกันได้ดีจริงๆนะฮะ ขอบคุณบิดทุกบิดด้วยนะครับผมขอบคุณ
ไปเลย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 
follow ใหม่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
<chuckles>
เต้นท่าผีเสื้อ
วันก่อนกินปังก้อนทองท้องเสียไป3 วันเลยค่ะมีวิธีรักษาไหมคะพี่ก๊อต
เฮ้ยเดี๋ยวก็ยังเอา
ถึงจุดนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวก็ยังเอา <chuckles>
วู้ฮู้ไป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 
<chuckles>
เอาเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนนะฮะ ไปไปเออ ไปไป วู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ถอยผีเสื้อถอยผีเสื้อถอยเออ เออ
<laughs>
มา ไปต่อ
เออ ต้องลงทวิตแล้วไอ้โบ๊ทบอกต้องลงทวิตแล้ว <chuckles> โอเค เพียงพอปิด <chuckles> โอเคครับ ช่วยผมแก้ง่วงได้เยอะเลยครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับทำให้ผมแก้ง่วงได้เยอะเลยขอบคุณมากเลยครับมีความสุขนะครับสบายใจ อืม ก็ว่างๆนะก็แวะเวียนเข้าไปหาห้องต่างๆนี้ได้ด้วยนะครับผมอย่างน้องชายผมเนี่ยมันคุยไม่ค่อยเก่งนะครับไปทิ้งข้อความถามมันไว้แล้วก็ใครเปิดคอมอยู่เปิดไว้2จอทิ้งข้อความถามน้องมันหน่อยน้องผมมันระบายให้ฟังบอก พี่คิม stream ไม่มีคนคุยด้วยเลย บอกเฮ้ยก็ชวนเขาคุยดิเวลาเขาพิมพ์มาก็ช่วยอ่านคอมเมนต์หน่อยอย่าทำเหมือนพี่อย่าเอาพี่เป็น idol พี่เนี่ยอ่านช้าสุดๆเลย เออนางก็จะลงทุนไปซื้อจอ2เพื่อให้เห็นคอมเมนต์เร็วขึ้นนะตอนนี้มองจากทางโทรศัพท์มันยาก <chuckles> เออต้อง train ใช่ไหมโอ้โฮอ๋อผม train ไม่ได้ครับต้องอย่างก๊อตอย่างคิมหันอย่างเอยครับอ่านคอมเมนต์เร็วมาก อืม นั่นแหละครับขอบคุณวันนี้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวไปเล่นเกมแล้ว เดี๋ยวปรับเก้าอี้ให้มันเป็นเก้าอี้ gaming กัน เออคุยชวนคุยแล้วใช่ไหมทุกวันเลยนะครับชวนน้องคุยหน่อยครับ แล้วเข้าไปชวนน้องคุยน้องก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะต้องการเพื่อนคุย <chuckles> เนี่ยว่างๆก็ไปคุยกับน้องได้นะครับใครดูผมก็เปิดไปดูน้องอีกจอนะครับไปทักน้องคุยด้วยนะครับรวมถึงเอยคิมหันแล้วก็ก๊อตด้วยนะครับ คุยๆกันโอเคเดี๋ยวยังไงคิม เบรกแล้วคิมเปิดไมค์เล่นเกมแล้วเดี๋ยวเข้าเริ่มเล่นเกมแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับมาผ่อนคลายกันเล็กๆน้อยๆวันนี้คิมง่วงคิมไม่อยากใช้ energy ในการตรงนี้เยอะนะครับเดี๋ยวคิมเล่นเกมแล้วคิมแพ้ วันนี้คิมจะนอนเร็วด้วยนะ ผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไง <chuckles> โอเคครับบ๊ายบายนะครับผมเดี๋ยวปิดกล้องก่อนนะแล้วเจอกันทุกคนนะครับอืม